สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่ติดตามนะพี่น้องเนาะ อ่าอัปเดตให้ดู ตามมาพ่อพันธุ์หลักอีกตัวนี่พี่น้อง พ่อพันธุ์หลักอีกตัวเจ้า สายเลือด แดงรอได้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์หลัก อีกตัวอยู่นี่ ตัวนี้สองปีกว่ากับสามปีแล้วพี่น้องตัวนี้ น้ำเชื้อยังยังดีอยู่พี่น้องยังสมได้อยู่ปกติ อืมค้างมาช่วงนี้แล้วอีก พ่อพันธุ์หลักสมเสร็จไก่เมีย ตัวเมียเริ่มสิ สิมอบแล้วพี่น้องแล้วก็สิปสิเปิดตัวนี้สิปล่อยตัวนี้ออกไปเดินเล่น เนาะ เป็นสายเลือดแดงรอพี่น้องตัวนี้เป็นสายเลือดแดงรอ ประมาณหลักร้อยสองห้าสองหกพี่น้อง แม่พันธุ์ก็จะประมาณสองสองพี่น้อง ลูกออกมาก็ประมาณอยู่ประมาณสองสองห้าพี่น้อง สองห้าสองหกสองสี่สองห้าสองหกพี่น้องอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง รอยของเพิ่นของลูกๆเพิ่น สิบ่ขาด รอยนี้แหละพี่น้อง พอได้พ่อพันธุ์ หลัก ตัวนี้นำเข้าปีที่แล้ว ปีนี้เราก็นำเข้า พ่อพันธุ์ม้าล่อ วิ่งวิ่งเตะเตะพี่น้องวิ่งแล้วก็เตะเตะวิ่งพี่น้องเป็นม้าล่อ นำเข้าก็มาพัฒนาของเราอีก นี่แหละพี่น้อง เป็น เลเตชันอีกทีหนึ่งพี่น้องเรา เราเพิ่ม พัฒนาเราก็เติมเราขาดแหน่เราก็เติมพี่น้อง ปีนี้ซุ้มน้องมีกระตังได้เติม เป็นหมาล่อวิ่งวิ่งขยับเตะพี่น้อง แต่ว่าออกมาจะสิเป็นแบบไรพี่น้องฝากติดตะ ฝาก เอฟ ซี เฮาพี่น้อง ปีหน้า ปีหน้าพี่น้อง ปีหน้า ได้ดูผลงานพี่น้องจะออกมาแบบใด ก็คอยว่ากันพี่น้อง คิดว่าไม่ผิดหวังพี่น้อง เพราะว่าเรา พัฒนา มันมา ในทิศทางเดียวกัน มันพัฒนาง่ายพี่น้อง การพัฒนาในทิศทางเดียวกันมันสิพัฒนาง่ายแล้วก็ เราขาดตัวไหนเราก็เติมบ่ แม่นว่า แบบใดก็มันก็สิเติมปุ๊บมันก็สิได้แล้วพี่น้องมันก็ มันอยู่ที่ว่าการ เอ่อยีนหรือว่าส่ง พันธุกรรมของมันบางตัวมันก็ บางแม่มันเข้ากันมันก็ลูกออกมาก็ถือว่าเก่งพี่น้อง บางแม่ลูกบ่เข้ากันก็ถือว่าก็ยังที่มีด้อย บ่ได้ถึงกับว่าเก่งดอกก็สิมีแบบ แบบมันขาดขาดเกินเกินพี่น้อง มันมีมีมันก็มีทุกแม่หรอกพี่น้องบ่แม่นว่าสิ ครบมันจะแม่นว่าสิครบทุกอย่าง นี่นะพี่น้อง เป็นตรงนี้ก็เป็น ไข่ ให้ไก่แม่ไข่พี่น้อง อยู่นี่ พวก ให้พวกหยังเราก็สีทุก อาทิตย์พี่น้องอาทิตย์หนึ่งเราก็สีเราก็ทำความสะอาด กำจัดพวกไรพวกไห้พี่น้อง ปล่อยไปธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง เราก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้อง เราก็นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่กับไก่นี่แหละพี่น้อง ความรักพี่น้องเนาะ ความชอบของเรา ถึงความชอบพี่น้องถึงจะอยู่ได้ ถ้าบ่ชอบอยู่บ่ได้ได้พี่น้อง การเลี้ยงไก่ เนี่ย นี่ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนี่ยนอนอยู่นี่แหละพี่น้องนี่เราก็นอนอยู่นี่ การพัฒนาเราก็ บ่มีวันสิ้นสุดพี่น้อง เติมแล้วเข้ามาข้างใน มาให้เบิ่ง มาให้อัปเดตพี่น้อง อืม อืม ขังไว้ที่นี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง นี่เราก็ ขังซุ่มไว้ นี่แหละพี่น้องเป็นไก่หนุ่มๆอยู่พี่น้องยัง อายุครบ พวกนี้ยังไม่ได้เช็คด้วยพี่น้องเด้อไก่หนุ่มๆยังไม่ได้เช็ค ตัวนู้นเจ้าปืนใหญ่ก็ เป็นยังเราพี่น้องตอนนมกินขนกันก็เลยบ่ได้แบ่ง เอฟ ซี ตอนนี้ขนมาเริ่มเต็มแล้วพี่น้อง เจ้าปืนใหญ่นี่เป็นน้อง เป็นน้องของเจ้าสาขาวตัวนี้นะพี่น้องนะ สาขาวสาขาวนี่ เป็นรุ่นที่สอง รุ่นแรกเป็นเจ้านำชัย เจ้านำชัยมาเจ้าสาขาว สาขาวนี่ก็ มาสนาบ่ใครดีปานใดแล้วก็เป็นผนวดแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่พี่น้องก็เลยบ่ได้เอา ปานใด แล้วก็มาต่อจากเจ้าสาขาวก็มาเจ้ายมทูตพี่น้อง ต่อยมทูตมาก็เป็นเจ้าปืนใหญ่ พี่น้อง พวกนี้ก็พวกรุ่นๆน้องๆเพิ่นพี่น้อง อย่างนี้ก็ลูก เจี๊ยบๆนี่ก็ลูกพ่อพันธุ์หลักพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นำเข้าพี่น้องเนี่ย นำเข้ามา นี่ลูกพี่น้อง ปีหน้าได้ ปีหน้าก็จะลูกก็จะใหญ่เริ่มใหญ่ก็จะ เราก็แบ่งปัน เหมือนเดิมพี่น้อง พี่น้อง จะเป็นแบบพม่าวิ่งวิ่ง วิ่งเตะ ขยับวิ่งเตะพี่น้องจะจะเข้าหรือบ่เข้าต้องรอติดตามนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากติดตามฝากกดไลค์ ซับสไครบ์นำให้เด้อพี่น้องเด้อ